การนำเสนอผลงานเพื่อเข้ารับการคัดเลือกเป็นพนักงานราชการดีเด่น สาขาสนับสนุนงานส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่น นำเสนอโดย นาย Ramet Kongkanoi นักวิชาการสหกรณ์สังกัดกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด นาย Ramet Kongkanoi ชื่อเล่นนัท อายุงาน สิบแปด ปี แปด เดือน จัดจ้างเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผลงานที่หนึ่ง ผลงานดีเด่นเรื่องการดำเนินงานทางด้านการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้อยู่ในทีมงานประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด ตามคำสั่งที่ สิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีหน้าที่เขียนข่าว คัดกรองข่าว จัดรายการวิทยุเพื่อการประชาสัมพันธ์ สอง รายการคือ รายการบ่าวสาวสหกรณ์เล่าข่าว และรายการพิรุณสัมพันธ์ ซื่อตรงต่อหน้าที่มีวินัยโปร่งใสไร้ทุจริต คุณกำลังรับฟังรายการบ่าวสาวสหกรณ์เล่าข่าว ดำเนินรายการโดยทีมงานประชาสัมพันธ์จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อประชาสัมพันธ์การทำงานของหน่วยงานต้นสังกัดและสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ สอง รวบรวมข่าวได้ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ เคเบิลทีวี สัมภาษณ์บุคคลสำคัญต่างๆ จัดทำวิดีทัศน์นำเสนอผลงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด และสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรหากมีการร้องขอ ดำเนินการรวบรวมผลงานทางด้านประชาสัมพันธ์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมทั้งจัดทำรูปเล่มรายงาน สรุปผลประจำปี ส่งกรมส่งเสริมสหกรณ์ตามตัวชี้วัดด้านการประชาสัมพันธ์ ประโยชน์ของผลงานการได้รับการยอมรับ ผลสำเร็จคือได้ผลสำเร็จเกินเป้าหมายที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ตั้งไว้ทุกตัวชี้วัด ผลงานที่สอง เรื่องการนำเสนอผลงานการประกวดสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สอง แห่งคือ สหกรณ์เครดิตยูเนียนโพนพะอุง อำเภอสุวรรณภูมิ และกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์โหราอำเภออาจสามารถ ร่วมกับนางสาวอัญชนาอมรรัตน์ ตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ สังกัดกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ ขั้นตอนการดำเนินงาน วางแผนลงพื้นที่ รวบรวมข้อมูล ภาพนิ่ง วิดีโอ ลงพื้นที่จริงเพื่อดูการทำงานของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร ในพื้นที่ ทำการศึกษางบดุล งบกำไรขาดทุน โครงการต่างๆ อาทิ โครงการทอผ้าไหม โครงการเลี้ยงโค โครงการกองทุนขี้วัว การเลี้ยงปลาของสมาชิก การปลูกพืชผัก จากนั้นนำข้อมูลร้อยเรียงเรื่องราว จัดทำสตอรี่บอร์ด ประโยชน์ของผลงานการได้รับการยอมรับ สร้างการรับรู้ให้บุคคลภายนอกว่า ในจังหวัดร้อยเอ็ด มีสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่มีความเข้มแข็ง เอื้อประโยชน์ให้แก่สมาชิก มีการดำเนินกิจกรรมหลากหลายที่คนภายนอกคาดไม่ถึง อาทิ กองทุนขี้วัว การนำมูลโคที่สมาชิกเลี้ยงมาตีราคา จัดประมูล ส่วนเหลื่อม นำเข้าเป็นกำไรของกลุ่ม และเงินที่ได้นำเข้าเป็นค่าหุ้นให้สมาชิก โครงการเลี้ยงโคสร้างเงินล้าน การจับกลุ่มการทอผ้าไหม การเลี้ยงปลาเพื่อจับขายบริโภคในครัวเรือน การปลูกพืชผักเสริมรายได้ ผลสำเร็จของงาน กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์โหรา ได้รับรางวัลที่ แปด ระดับเขต สหกรณ์เครดิตยูเนียนโพนพะอุง ได้รับประกาศผลคัดเลือกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรต้นแบบ ติดหนึ่งในสิบเอ็ดของระดับประเทศ ผลงานดีเด่น ด้านการประสานงานกับหน่วยงานอื่น ประสานงานกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง สอง และสาม รวมถึงผู้เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการจัดโครงการ เจ็ด มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้เข้าร่วมงานเกินเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ สอง การประชุม คทช.ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่เป้าหมาย จัดประชุมได้ครบตามเป้าหมาย สาม การประชุมคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรระดับจังหวัด ประสานงานกับคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรระดับจังหวัด เพื่อเชิญเข้าร่วมประชุม ผลสำเร็จร้อยละแปดสิบ การร่วมออกหน่วยให้บริการในโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ โครงการหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีผู้เข้ารับบริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกินเป้าหมายที่กำหนด การครองตน การมีความจงรักภักดีต่อชาติ ด้วยการปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมไทยที่ดีงามอย่างถูกต้อง ศาสนา เข้าวัดทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางศาสนา ทำบุญตักบาตรร่วมอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมนำหลักธรรมคำสอนมาปรับใช้ในชีวิต พระมหากษัตริย์เข้าร่วมพระราชพิธีต่างๆตามโอกาสและที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามพระบรมราโชวาท ส่งเสริมสนับสนุนระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต การประหยัดและเก็บออม มีเงินฝากในสถาบันการเงิน สร้าง Passive Income จากหุ้นในสหกรณ์ การซื้อกองทุนรวม นอกจากนั้นหารายได้เสริมหลังเลิกงานและวันหยุด นำสินค้ามาขายตามฤดูกาล อาทิ ผลไม้ ทุเรียน การครองตนเป็นที่ยอมรับของบุคคลในส่วนราชการและสังคม เคยได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด ส่งเสริมและสนับสนุนการทำงานเป็นกลุ่ม เพราะการทำงานเป็นกลุ่มทำให้งานสำเร็จ โดยยึดตามคติที่ว่าการทำงานเดี่ยวทำให้งานเสร็จ แต่การทำงานเป็นกลุ่มทำให้งานสำเร็จ ขอขอบคุณท่านสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ เพื่อนร่วมงานทุกท่าน และท่านคณะกรรมการที่เสียสละเวลารับชมรับฟังการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ขอบคุณครับ